อ่าเดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อ หน้าจอ Miracast Android กับเครื่องเสียง Revo ตัวเตี้ยนะครับ อันนี้ผมลบ ตัว Android Auto ลบแอปไปหมดแล้ว อันนี้คือโทรศัพท์ผมไม่มีแอปอะไรเลยนะครับ ลองเสียบสายดู มันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับเครื่อง Android เสียบเข้าไป แล้วก็เสียบตูด จะมีขึ้นว่าเปิดใช้งาน Android Auto การเปิดใช้งานคุณสมบัตินี้ Android Auto เพื่อเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี เราก็กดเปิดใช้งาน จะมีคำเตือนแล้วก็ยินยอม นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ รถจอดตามขั้นตอนนี้ โอเคต่อไปแล้วก็อนุญาตนะครับ ขึ้นยัง ขึ้นมาเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นตัว Google Map ที่อยู่ในตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ อืมไหนดูซิว่า Android Auto จะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ก็มี อ่า กดตัวนี้มาปุ๊บก็จะมีพวกตั้งค่าข่าวสารสภาพอากาศที่เป็นแอปหลักๆที่อยู่ใน Android นะครับ อันนี้คือผมลบแอปตัว Android Auto Car ที่อยู่ในโทรศัพท์ออกหมดแล้วนะเราก็ยังสามารถเชื่อมได้อยู่ นะครับ ลองไปทำดูกันนะครับ สวัสดีครับ